สวัสดีครับผมชื่อนายมีโชคเกษมสุขนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของแม่ลายผู้ปกครองของน้องนิกกับน้องเนมนะครับในส่วนน้องเนมนะครับก็ ขอบคุณคุณครูจริงๆนะครับก็เป็นขวัญใจของคุณครูรักเหมือนลูกเลย
แม่ชื่อนางสาวมุทิราปังตานะคะ อาชีพรับราชการค่ะ อยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นผู้ปกครองของน้องที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี้ยสองคนนะคะ คนแรกเนี่ยอยู่ป หก ปีนี้ก็จบไปแล้วนะคะ พื้นฐานเรามาดีในเรื่องของสุขภาพจิต ความสุข การดูแลครอบครัว เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยให้การดูแลเหมือนครอบครัวนะคะ ก็ส่งผลให้ น้องมีความสุขที่จะเรียนรู้และก็ก้าวไป
ผมว่าชื่อเล่นชื่อเติ้ลนะครับ ชื่อจริงชื่อภูสิทธิ์เรืองวงศ์ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการโรงงานของหจก.ส.เจริญรังสีครับเป็นผู้ปกครองของน้องไตตัน
ส่วนคุณแม่ชื่อเล่นว่าต๋องค่ะ แล้วก็ชื่อจริงก็รัตภาเรืองวงศ์ค่ะ
ไตตันเนี่ยก่อนที่เข้ามาเรียนที่ภู่ขจรเนี่ยฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ขี้อายนะครับ แต่พอมาเรียนที่ตั้งแต่เตรียมอนุบาลนะครับ ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น อย่างนี้ไตตันก็จะรู้สึกว่าเขาอะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ชื่อน้ำเพชรพฤกษานันท์นะคะ ก็คือตอนนี้เป็นติวเตอร์ที่กวดวิชา แอด Genius ในกำแพงนี่แหละค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องเบยหลิงกับยงหมิงสองคนเลยทีนี้พอพาเขามาดูโรงเรียนบอกหนูอยากเรียนที่นี่ แล้วก็พอเขามาเขาก็จะเรียนที่นี่ แล้วพอมาเรียนเขาก็ happy มากนะคะ พฤติกรรมอะไรต่างๆเขาก็เริ่มมีวินัยเริ่มอยากมาโรงเรียน
ชื่อวันธนีเชี่ยวชาญนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องโน้ตและน้องน้ำมนต์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยหนักอายุรกรรมโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ เด็กทั้งสองก็จะเป็นเด็กเงียบๆเรียบๆไม่ค่อยแบบกล้าแสดงออก แต่พออยู่ไปอยู่ไปก็เริ่มกล้าแสดงออกแล้วก็มีความคิดที่แม่ก็คิดไม่ถึงว่าดูลูกเงียบๆแล้วจะคิดได้
ชื่อนิพาพรจงประเสริฐค่ะ ทำงานเป็นนักรังสีการแพทย์อยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ เป็นคุณแม่น้องโบอิงค่ะ ก่อนมาเลยคือซนมาก แล้วก็เข้ามานี่ร้องไห้ทุกวันค่ะ คุณครูก็จะต้องคอยแบบมารอรับที่โรงเรียนหน้าโรงเรียน ต้องพาเข้ามา แต่ตอนกลับจากบ้านนี่จะเฮฮาดีใจแบบว่า ที่นี่เพื่อนดีสนุกอยากมา แต่พอเช้าก็ร้องใหม่เป็นอย่างนี้อยู่ประจำเลยค่ะ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆคือเดิมคือคุณครูจะแจ้งว่าซนมากไม่สนใจเรียน จนกระทั่งตอนนี้คือเป็นเด็กที่สามารถสอบติดโรงเรียนที่เขาหวังได้ แล้วก็ห้องวิทยาศาสตร์ค่ะอย่างที่เขาต้องการได้ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยอย่างลูกเนาะจะออกจากอกเนาะก็ค่อนข้างเป็นคนที่รักลูกมากเลย ก็จะต้องหาแบบอย่างแรกนี่คือคิดว่าณขณะนั้นดีที่สุดนะคะก็เอามาส่งแล้วพอเอาเข้ามาก็ไม่ผิดหวังนะ
อันดับแรกของแม่เลยที่คิดตอนนั้นคือเรื่องความปลอดภัยค่ะพอได้มา เจอมาพบเจอกับทางโรงเรียนแล้วก็ทางบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนะคะก็ได้แนะนำแล้วเราก็ดูเรื่องของสถานที่อะไรต่างๆค่ะ ทำให้มั่นใจว่าทางโรงเรียนมีระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กได้เป็นอย่างดี
คุณครูเขาก็จะเป็นคนที่แบบคอยแนะนำนะครับว่าลูกเราเป็นยังไงแล้วเราก็ควรส่งเสริมด้านไหนแล้วก็ขาดด้านอะไรคุยกับคุณครูตลอดนะครับก็ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นใจที่ได้เรียนที่นี่นะครับเพราะว่าคุณครูเขาก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีครับ
คือเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งว่าโรงเรียนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนถ้าถามดูลูกเราก็รู้จักหมดเลยก็คือรู้สึกว่าสบายใจที่มาไว้ที่นี่นะคะแล้วก็อยู่กันจนจบเลยค่ะ
ที่แรกเลยนะคะ ก็จะเห็นรอยยิ้มจากคุณครูรอต้อนรับตั้งแต่อนุบาล แล้วบังเอิญว่าเด็กสองคนนี้จะต้องมีทานยาประจำคนพี่แพ้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องมียาแก้แพ้ น้องชักถ้ามีไข้ บางวันคุณแม่ก็ลืม พี่เลี้ยงก็ลืมให้ยา แต่ว่าคุณครูก็พร้อมที่จะให้ในการป้อนยาหรือว่าดูเรื่องสุขภาพให้ลูกเราตลอดค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่ง ถ้าเราอยู่ในบ้านเราปลอดภัย มาหลังที่สองเราก็ปลอดภัยค่ะ
ส่วนเรื่องการเรียนนี่แล้วแต่เขาเลยนะครับเราจะไม่ไปขัดใจเขาเขาชอบแบบไหน เขาเขาถนัดแบบไหนก็ก็ตามใจ
ความคาดหวังเลยในปัจจุบันนี้คือที่หลักๆคือต้องเป็นภาษา เขาต้องสื่อสารอยากให้เขาสื่อสารภาษาได้ภาษาอังกฤษกับคนทั่วไปได้ ซึ่งตอนนี้คือไปเมืองนอกหรืออะไรพอเจอตมเขาสามารถสื่อสารเองได้พูดแทนเราได้ทุกอย่างค่ะ
ที่สำคัญคือเรื่องภาษา เพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นภาษาที่สองเนาะส่วนภาษาจีนเนี่ยก็ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะภาษาจีนเองเนี่ยตอนนี้ นักธุรกิจจีนเองก็ก็เข้ามาในประเทศไทยเยอะเพราะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีความรู้ทางด้านภาษาจีนที่ที่ที่เพิ่มขึ้นที่ที่ดีนะครับมันก็ทำให้เราได้เปรียบคนอื่นที่ที่เขาไม่รู้ภาษาจีนเราก็จะไปคอนแทคหรือไป ไปคุยกับคนจีนได้มันก็ต่อยอดกิจการได้นะครับ
ทักษะไหนก็คือการพัฒนาตัวเองต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เด็กเป็น Gen Alpha อ่า Gen Alpha เพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเขาจะเก่งมาก
คงจะต้องเป็นเรื่องของครอบครัวความอบอุ่นนะคะ การดูแลเอาใจใส่
ถ้าจะเป็นด้านภาษาต้องเป็นที่นี่ค่ะ ยังไงเด็กได้ใช้ภาษาในทุกๆวัน มี teacher ที่เข้าหาเด็กๆที่สามารถจะ ให้เด็กได้สื่อสาร ได้ใช้ภาษากล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยค่ะ และสามารถเอาไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ผมมั่นใจได้เลยว่า โรงเรียนนี้ทำให้ลูกคุณเจริญเติบโตได้ดีแน่นอน
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ทุกอย่างก็จะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ
ที่นี่ก็คือเหมือนครอบครัวเลยค่ะ และที่นี่ก็ตอบโจทย์เราค่ะ
ที่นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่มั่นใจได้เลยว่าลูกมาจะได้ภาษาอย่างแน่นอนค่ะ
เรื่องวิชาการโรงเรียนนี้พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอันนี้พูดตรงๆ
โรงเรียนนานาชาติภู่ขจรนะคะ เป็นโรงเรียนที่ให้ความรักนะคะ แล้วก็ดูแลบุตรหลานของท่านได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีทักษะวิชาการนะคะ บุตรหลานของท่านไปสู่อนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ